โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับเจมตัวคุงเนาะวันนี้เราจะมาประกาศผล Pre-TK Team ซีซั่นที่หนึ่งรอบที่สองนะครับผม ก็ขออภัยวันนี้ late นิดหน่อยเนาะก็มีคนมาสมัครทั้งหมดสิบห้าคนถ้วนเนาะตอนนี้ซึ่งรอบนี้ก็มีคนผ่านทั้งหมดสี่คนเนาะรอบแรกมีคนผ่านสิบลบหนึ่งนะครับก็ตอนนี้สมาชิกรวมกันถ้าเกิดรวมรอบนี้ไปด้วยนะจะมีทั้งหมดสิบสามคนนะครับผมสำหรับ Pre-TK เนาะก็อย่าลืมนะครับผมทำตามกฎระเบียบให้ดีห้ามผิดกฎนะครับโอเคก็จากที่เรารับสมัครไปเป็นเวลาตั้งแต่ จนถึงวันที่สิบห้านะครับผมก็ตอนนี้เราก็ได้คนสิบห้าคนเนาะตามที่พูดไปเราจะเล่นมาครับเอาชีวิตรอดกันจนไปถึงวันที่ยี่สิบแปดเดือนสิบเอ็ดเนาะก็ไม่ต้องห่วงว่าคนที่มารอบสองจะผลงานน้อยกว่าหรืออะไรนะครับผมเพราะว่าเราจะดูเรื่องผลงานแล้วก็ดูเรื่องการทำคลิปเป็นหลักนะครับคนที่ไม่ทำคลิปเราจะจับจ้องมาที่ผลงานของเขานะครับผมว่าในเซิร์ฟเขาทำอะไรบ้างเนาะแต่ถ้าเกิดว่าคนที่ทำคลิปเราจะอนุโลมให้เป็นกรณีพิเศษนะครับผมก็เอาง่ายๆว่ามีผลงานก็พอเนาะก็คนที่เข้ามาในทีมแล้วจะผ่านทีมหลักก็เน้นเรื่องการทำคลิปเป็นหลักนะครับแต่ใครที่เขาไม่ไหวหรือไม่สะดวกทำคลิปก็เล่นเก่งก็ได้นะครับได้เหมือนกันเนาะหรือว่าคนที่มีความสามารถพิเศษเช่นแบบแนวแบบแอนิเมชัน redstone เข้ามานะมาแน่แบบพิเศษพิเศษอ่ะคนที่ดูคลิปนี้ไปแล้วแสดงว่าคุณสมัครไม่ทันแล้วนะครับผมก็ให้ไว้รอรอบหน้าเนาะซีซั่นหน้าน่าจะปิดซีซั่น Pre-TK น่าจะปิดซีซั่น ที เค มั้งก็เวอร์ชันใหม่มานะนั่นแหละเวอร์ชันใหม่มาได้ประมาณเดือนสองเดือนก็น่าจะรับไปละเดี๋ยวผมจะดูอีกทีนะผมว่าคนในทีมพร้อมแค่ไหนเนาะเราก็จะรับเมื่อคนในทีมพร้อมนะครับผมการตัดสินใจของ โอ พี ถือว่าเป็นที่สิ้นสุดนะครับผมขอให้เคารพการตัดสินใจด้วยเนาะเราจะพูดแบบรวดเร็วแล้วกันเนาะครับผมก็คือคนแรกที่ผ่านนะครับผมจะเป็นคุณออโต้นะครับผมก็คนนี้มาสมัครแต่รอบแรกกันเนาะแต่ว่ามีติดปัญหาอะไรนิดหน่อยก็เลยขอเก็บไว้พิจารณานะครับผมตอนนี้ก็ผ่านแล้วนะครับยินดีด้วยนะครับผมคนต่อไปจะเป็นน้องต้นเนาะคนนี้ก็เคยอยู่ใน โอ พี แล้วก็กลับมาเป็น Pre-TK ใหม่นะครับผมในตอนนี้เนาะยินดีด้วยนะครับคุณต้น คนต่อไปจะเป็นน้องซ่านะครับก็คนนี้มาจากร้อยสี่เนาะแล้วก็มาสมัคร Pre-TK Team ด้วยเนาะก็ยินดีด้วยนะครับผมแล้วก็คนสุดท้ายจะเป็นน้องตินนะครับน้องตินก็มาจากร้อยสี่เหมือนกันน่าจะเป็นมินิเฮิร์ตมั้งนะแล้วก็มาสมัคร Pre-TK Team นะครับผมก็ยินดีด้วยนะครับผมก็จะมีทั้งหมดสี่คนนี่แหละครับก็อีกอย่างหนึ่งข้อตกลงของทีมนะผมก็ถ้าเกิดมีปัญหากันคุณก็มีสิทธิ์ออกได้ตลอดนะครับผมแล้วก็ทีมเราอาจจะมีการทดลองอะไรแปลกๆแล้วก็อาจจะมีผิดพลาดบ้างก็ขอให้ยอมรับปัญหาของทีมนะเนาะไม่โวยวายแล้วก็ไม่ toxic ในทีมนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทำตามกฎของเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับผมจะมีกฎประมาณ ห้าถึงหก ข้อนี่แหละเป็นกฎเซิร์ฟเวอร์แล้วก็กฎทีมแยกนะครับใครที่ไม่โอเคก็สามารถลาออกได้เลยนะครับก็กฎพวกนี้อาจจะดูรุนแรงไปเนาะแต่ว่าผมไม่ได้ทำเอาไว้ให้พวกคนกดดันครับผมทำเอาไว้กำจัดคนที่ทำตัว toxic หรือว่าทำตัวทำร้ายทีมนะครับถ้าคุณคิดว่าคุณดีแล้วถ้าคุณมาในทีมอย่างใสสะอาดคุณไม่ต้องเป็นห่วงว่าคุณจะถูกกดดันเกี่ยวกับระบบทีมนะครับผมก็ผมพยายามดีไซน์ระบบทีมให้ไม่กดดันนะครับไม่ต้องเป็นห่วงเนาะมีมานี้แหละคนที่จะมาสมัครก็เดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีนะครับผมแล้วก็อย่าลืมติดตามโซเชียลของ TK Team ไว้นะครับผมขออนุญาตนี่ห้าอันนะครับผมอันที่ห้าไม่เกี่ยวขออนุญาตลบเนาะถือว่าบทและใบสมัครเว็บไซต์ก็จะมีอัปเดตอะไรนิดหน่อยเนาะส่วนใหญ่เว็บไซต์จะไม่ค่อยมีอะไร YouTube ก็นี่แหละตรงนี้แหละแล้วก็แฟนเพจก็ส่วนใหญ่ก็จะมีแบบอะไรขำๆที่อยากโพสต์ก็จะโพสต์ลงแฟนเพจนะครับเช่นแบบเอาบอทมายิงกันเล่นใน Discord หรือว่าเปิดเพลง สี่ห้า ตัวเปิดเล่นกัน live stream ก็แชร์นะครับผมแล้วก็ Discord Discord คือเป็นจุดที่เขาเรียกว่าสำคัญที่สุดของ TK Team เลยเนาะนี่นะผม Discord ก็จะเป็นจุดที่สำคัญที่สุดเลยเนาะนี่มีต้นมีอะไรอยู่มีต้นด้วยอ่ะก็งั้นเดี๋ยวผมขอให้ยศเลยแล้วกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวมารายงานตัวในห้องล็อบบี้นะครับผมเดี๋ยวผมผมจะรอเนาะครับโอเคถือว่าให้ยศแล้วเนาะผมไปแล้วผมไปกินเนซล่าต่อแล้วไม่ไม่ต้องตัดคลิปก่อนดีกว่าโอเคผมไปแล้วไปแล้วเจอกัน